คือเก่าไอ้ยังรักกินคือเก่าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแล้วก็ตอนเราก็สู่เพจไอ้ต่อคนรอคนดีผมมีไผทอครับผม <laughs> พี่ผมผู้เดียวนะครับมื้อนี้ครับกลับมาหอดบ้านหอดเฮียนครับ หลังจากไปตลาดมาเอากันได้ตะลิ่งปิงมากินครับ เห็ดกับแจวครับ แจวปลาแดกเข้าครับ กินยั่วๆครับรอบดึกครับผม กินมันรู้ไปเลยว่าขี่มันอยู่ใส กินตรงนี้ขี้ที่อื่นนะอย่ามาขี้ตรงนี้ อืม ชุ่มฉ่ำ อืม บ่ค่อยสดปานใดพี่น้อง ตะลิงปิง สายอีสานเอิ้นหยังดอกบ่ฮู้คือกัน คนไทยเอิ้นตะลิงปิงเอิ้นนำเขา บ่ค่อยสดปานใด กินส้มถาก ซ้ำเมียมา กินเป็นบ่วุ แจ่วหัวหอมครับ นะครับ กินดีสีแซ่บครับ อยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวครับบูปลาแดกตอนครับพี่น้อง เบิ่งปุ่นอ่ะ อืม อืมอืม อืม เข้มกว่าหีกับปลาแดกเลยพี่น้อง ครับขนาด เอามาเด้อรอบดึก ไปน้ำลายแตกกันเยอะว่ากันเด้อ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับเฮ็ดให้พี่น้องทั้งบ้านน้ำลายแตกน้ำลายสอ อดใจบ่ไหวดิ เอามาและบ่เท้ามา เออ มาแม่ มากินเบิ้ง ฮะ มากินเบิ้งแม่มาหอดพอดีพี่น้องมามา มาเร็ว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 มากินเบิ้งดูเจ้ากินเป็นบ่เนี่ย เอาวะปลาแดกเอาวะ มากินเบิ้งเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมนะแม่
สวัสดีค่ะ
กลมลงในมันหยังสูงโพดเออ
สวัสดีค่ะ
เอาบ่อ่ะอ่ะอ่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยกลับแถบตีนเลยวะ กินให้ท่านผู้ชมเบิ้งดูเป็นอะไร แซ่บวะ
เอาต่อนให้ด้วยเหรอ
เออ
อือหือ
อืมตอนปลาแดกเป็นไงเขาท้าปะ แซ่บไหม
อืม
เออคืออะไรเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
อืม เปรี้ยวนิดๆแต่ว่า
อืม
ตะกี้ได้ ได้กินต่อน อืม
แจ่วน้ำครับมันบ่ข้นมาได้ครับ
อืม
ไปได้ครับ อะไรอร่อยกว่ากันระหว่างแจ่วกับอันนี้
อันนี้ดี
<laughs> เอาอีกปะ
เอาละ อร่อยปลาร้าอร่อย
เอาดิอ่ะ
ได้ได้กินต่อนมันอืม พอละ
เอา พ่อไว้ใจ
อืมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ไปไปนี้ มาสั่นล่ะพี่น้อง
โดนต่อน
เจอไปตอนหนึ่งเพิ่นเปิดตลาดเลย บอกแล้วจะแห่ว่ะ อย่าแห่นะมันจะคำว่าจะแห่บ่พี่น้อง อย่าแห่คืออย่าหาว
อย่าหิว
อย่าหาวกับอ้ายน้อง มาแล้วก็จับเวลาให้หน่อยเด้อ เบิ่งเวลาให้นะฮอดสิบนาทีก็พอแล้ว กินหลายมันสิขี้แตก ไม่ได้คน พี่น้องน้ำลายแตกซื่อละ บอนซ่อนซ้ำคำคนสิว่า ไปซื้อกับป้าอยู่ตลาดเอ้ยมันใหญ่กระทาใหญ่ขนาดกูก็ซิมโซ่แล้วล่ะ ของสำนีมาเสียได้ข่อยหยีตาเด้เปรี้ยวแท้เปรี้ยวแท้เพิ่นวะ เปรี้ยวแท้แม่งหยังกูกินหน้าร้านบ่เปรี้ยวจักคำ เออ ลงแมงจังซี่ล่ะพี่น้อง สดกินจังซี่ล่ะเอา อืม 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 แก้วแก้วแก้ว เข้าท่าเข้าท่า เข้าท่าแม่นเลือกแล้ว อืม อืมเริ่มหนีแล้วบัดพี่น้อง ถึกหมักสมโอ้ยบาดเนี่ย กินมาเจ็ดแปดลูก ถึกหมักสมบาดเนี่ยอืมหนีตาแล้ว เด้อพี่น้องเด้อแซ่บคักแซ่บคักสิแน่ แซ่บคักแซ่บแน่ แจ่วหัวหอมบ้านเฮาครับแจ่วหวานน้ำตาล อืม เสียดาย อืม ไม่เป็นยังละบัดห้องกีกบัดนึงเลย สีกันตกเตียงบ่ ยังไง มือหนาบักเฟี้ยงมากินดีวะพี่น้อง คล้ายๆกันอันนี้ก็หาแสกขึ้นกัน มันหน่อยก็บักเฟี้ยง เฟี้ยงคือสมแห้งบางทรง ตักหยากน้ำ น้ำมันไหลตักบ่ขึ้น อืม เออ สีกันแห้งหลายสัว กูอันซ้อน มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกัน กินผู้เดียวบ่ม่วนเด้อมีคนคุย ก็อยากเป็นอยู่คนคุยก็ได้ ก็เฮาแค่คนคุยไง เอาตักกินตักกิน มาพี่น้องมานี่นี่เห็นเจ้าซุ่มเจ้าเห็นบ่เนี่ย เออแซ่บคัก บัดนี้สิมากินอ่างคู่มือได้อบัดพี่น้อง เฮ็ดคลิปกินนี่แหละ สำบายดีนั่งกินนั่งกินอย่างเดียว กินไปจมไป แซ่บกระดาบ่แซ่บกระดา ด่าแม่งเบิดล่ะ บ่ด่าแต่พ่อกับแม่เจ้าของนั่นล่ะ บ่เฒ่าแม่เฒ่าก็บ่ด่าได้ล่ะ <laughs> บ่ด่าแต่พี่น้องเจ้าของ แหงกินแหงสมไปหนาบาดนี้ ตอกเราจะกึบด้วยเนาะ ส่งคักสมแน่พี่น้องเอ้ยบาดนี้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตาสิปิดแล้วพี่น้องเอ้ย ถึงมากสมคักบาดนี้ เซ็ตแถมอื่นกูกินข้าวบ่ได้แท้เค็ดแขวเบิดมือได้บาดนี้ ตาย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  อ่า เป็นอย่างสี่เนาะบาดนี้ อืมโตนลงไป โตนลงไป โตนซานลงไป อืม คัก โอ้ยเนาะพี่น้อง คักแน่อีหลี อืม อืมอืม แจ่วพิสูจน์ในจังน้อยมันเนี่ยใส่ข้าวคั่ว บ่น่าใส่ข้าวคั่วเลย <coughs> เหม็น เหม็นข้าวคั่ว บ่แม่นแนว อืม โอ้สิเบิดดีเลยพี่น้องพอละกินหลายๆมันสิบ่ได้กินข้าวเลยมื้ออื่น เฮ็ดแขวอีกจักหน่วยสองหน่วยเนาะ อืมโตนซ่านลงไป โตนจึดลงไป อืม เหลือปลาแดกตอนหนึ่งพี่น้องเอ้ยพูดนะ โอ้ยปลากระดี ปลากระเดิดนี่ละอืม นะ อ้าว ปลาแดกหวานวะ ปลากระดีน้ำของบ่เนี่ย พูดนะ พี่น้อง อืม อืม ปลาแดกปลาหน้า อืม อืมน้ำแตกตัวๆในปาก บ่อ่อนซ่อนซ้ำคำค้นสิว่าโอ้ยบ่อยากร้องดอกไอ้เพลงไหมไทยบัด ถือลิขสิทธิ์เพิ่นอีกใหญ่ไหม เพลงใหญ่ไหมไทยคนเดิม เอาละพอแล้วล่ะ กินเบิดมังเดียวพอแล้วพี่น้อง เอาไว้แล้วเดี๋ยวมื้อมันสิบ่ได้กินข้าวหรอกวะ ว้าย ฮ่า ขึ้นตาเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม ไม่ใครกินสมแต่ทอข่อยเลย มา เอา พ่อแล้วพี่น้องเดินจะกินเขาบ่ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเป็นกำลังใจครับผม ไอ้ต่อคนรอ คนดีบ่มีไผทอครับผมมื้อนี้กะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับปิดคลิปไปนะครับ <laughs> ใส่เมียปิดคลิป